โอ้เฮโยสวัสดีกับทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนี่ยวันนี้กับผมโปเกตอีกแล้วนะ มาเจอกับผมโปเกตอีกแล้วนะฮะซึ่งคราวนี้ก็จะมาอยู่กับเพื่อนกูอีกแล้วนะอุ้ยเหี้ย แม่ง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  ตอนนี้ผมมาแข่งกับเพื่อนผมพอเพียงนะฮะซึ่งคลิปแมปผีที่ผมเคยเล่นไปอ่ะทุกคนก็น่าจะจำได้แหละเพราะว่าพอเพียงเคยโผล่หัวมา แม่งเอ้ย กูเป็นบอสเลยนะเว้ย เดี๋ยวทำไมจุดๆคะแนนกูขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วเนี่ย เฮ้ยเพลงน่ากลัวจริงว่ะ ตอนนี้พอเพียงเขากำลังแบบสับสนนะคะกับเพลง เดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงนะ โอ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย ดูเหมือนว่าคะแนนผมนำคุณนะคุณพอเพียง เพลงสุดหล่อเท่นะผู้ชม โอ้โหนี่ฮะเพื่อนผมหล่อเท่เหมือนกับผมเลยแหม ถามถ้าท่านผู้ชมถามว่าเว้นหายไปไหนนะฮะเว้นเขาไปโรงเรียนวันนี้ เฮ้ยทำไมเพลงมันแปลกๆวะ <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ชมมันแปลกๆนะแน่ใจนะว่านี่คือ Friday Night Funkin' โอ้โหกูสาได้ ได้มาแค่5 point Oh my god ได้เงินโคตรน้อยอ่ะพอเพียงใช่ปะ ได้เงินโคตรน้อยอ่ะ หน้าจอในหน้าจอพอเพียงบั๊กครับท่านผู้ชมดูสิโอ ให้ตัดคลิปก่อนไหมเพราะว่านายจะได้ออกแล้วเข้าใหม่ นะฮะท่านผู้ชมผมก็แต่งตัวใหม่นะฮะเป็นตัวละครจาก Friday Night Funkin' เลยนะเว้ย ชื่อว่าอะไรนะพอเพียงอ้าวมันแย่งกู No มันแย่งกู No เดี๋ยวเราตัดก่อนนะเนี่ย Dad Battle อันไหนวะ อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สาม เออ เลยไม่ได้กดเลือกอะไรเลย Oh my god ที่มาแล้วครับท่านผู้ชมเพลงนี้กูไม่ค่อยถนัด เออ โอ้ทำไม นายเออไวจังวะ แม่งเอ้ย พี่โบนะใช่สิเพื่อน โอ้ ไม่ เอ้ยใหญ่ เรากดผิดอัน แบบนี้ทำไมมันยากจังวะ โอ้โห4 point แม่ เราเปิดหมดเลย <coughs> อะไรคือบิ๊กเกอร์ อารอมิเกอร์ นายเพลงไอ้นั่นอันไหนเหรอ เพลงไอ้หัวระเบิดตอน step สุดท้ายอ่ะ มันชื่อว่าอะไรเหรอ โอเค ไม่ใช่โลแฟก อ่ะนายกดเลย เราอยากได้เพลง เวแล้วไง โอ้โหสีฟ้ามารัวสีฟ้าสีเขียวมารัว โอ้โหโอ้ยเอาเพียงนายระวัง โอ้ทำไมคะแนนเราไม่เพิ่มสักทีวะ โอ้ my god คะแนนเราเพิ่มแค่นี้เอง แม่เริ่มได้ละ อีอีอาอีอี ท่านผู้ชมทุกท่านถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะ จะรู้ไว้เลยว่าผมในเพจสีผมจะลงกันดั้มแต่มันไม่มีเสียง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีเสียงกู ตอนนี้พอเพียงต้อง เฮ้ยคะแนนเกือบเท่ากันว่ะ อุ้ยได้มา6 พอยต์ ใช่แล้ว step สุดท้ายอ่ะ มาเดี๋ยวตัดขวด มานะผู้ชม ใช่ กดมั่วไม่ได้วะ แล้วทำไมมันน้อยลงวะ อ๋อแม่พวกเราปั่นคะแนนไม่เท่ากันแล้วว่ะ ทำเพลงนี้ โอ้ my god ใช่ไหมเพื่อน โอ้เหี้ยเอ้ยไม่คะแนน รู้สึกเสียงมึงมาช้าจังวะ อุ้ยทำไม คะแนนนายมันพุ่งกระฉูดอย่างนั้นวะ คะแนนได้แม่งพุ่งกระฉูดเลย90,000 10,000แล้วนะไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยไม่ต้องบอกกูแพ้มึงเนี่ยนะ ตอนนี้วิตตี้เริ่มโมโหเริ่มมีความเครียด หัวเริ่มจะระเบิด <laughs> โอ้โห ก็ยังไม่เยอะอะ สูงสุดของเราได้ เยอะจริงๆของเราสูงสุดได้มากสุด23 point ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมกับพอเพียงนั้นมานี่มาแข่งกันซึ่งตามจริงแล้วก็กะจะเล่นกันเฉยๆแต่กูคิดว่าไหนๆก็เป็นโอกาสดีในการถ่ายคลิปและก็ อย่าทำให้โอกาสมันนั้นเสีย แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลามากด้วย ใช่ไหมพอเพียง นายพิมพ์เย็ดดิ ท่านผู้ชมไม่รู้หรอกว่านายพูดว่าอะไร เพราะท่านผู้ชมไม่ได้ยิน <laughs> ท่านผู้ชมไม่ได้ยินว่านายพิมพ์ว่านายพูดว่าอะไร เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่นายมาถ่ายกับเราอะไม่เคยมีเสียงนายเลย Yes ดิ yes yes กูบอกว่า yes Kill me <laughs> yes เออ นั่นแหละ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ผมกับพอเพียงก็ต้องไปก่อนนะครับ นี่พอเพียงครั้งที่แล้วเป็นเพนกวินครั้งนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้แม่งขนาดที่แข่งก็ต้องมาแข่งในตอกซอกซอยนี้ มึงคิดดูกลุ่มกูแม่งอุบาทขนาดไหน โอเค ไปละบาย